ต่อไปนะคะให้เราไปใส่ค่าพิกัดจุด backsight ที่ F2 ค่ะ ให้เรากดเข้า LAYOUT ที่ F3 ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 100.210 ค่ะ จะเห็นได้ว่าค่าระยะตรง DHD นะคะ จะละเอียดมากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนูจะมาสาธิตวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม LAYOUT ค่ะ หรือว่าโปรแกรมการวางผังวางหมุดนั่นเองนะคะ ของกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM 622R4 ค่ะ สำหรับโปรแกรม LAYOUT ของกล้อง DADI นะคะ จะมีความคล้ายคลึงกับกล้อง Topcon นะคะ แต่ว่าจะเหมือนกันไม่มากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม LAYOUT นะคะ หลังจากที่เรานะคะเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะกดเข้าที่เมนูค่ะ จากนั้นนะคะกดเข้าที่ F2 LAYOUT ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าแรกนะคะ เขาจะให้เรานะคะสร้างชื่อไฟล์งานนะคะ หากเรามีไฟล์งานของเราอยู่แล้วนะคะ ให้กด list ไฟล์งานที่ F2 นะคะ แต่เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะสร้างไฟล์งานขึ้นมาใหม่นะคะ ให้กดเข้า Input ที่ F1 ค่ะ หากต้องการเปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวอักษรนะคะ ให้กดที่ F3 ค่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างชื่อไฟล์งานของเรากันเลยนะคะ เมื่อสร้างชื่อไฟล์งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด Enter ค่ะ Enter อีกหนึ่งครั้งค่ะ ต่อไปนะคะให้เราไปใส่พิกัดจุดตั้งกล้องนะคะที่ F1 นะคะ Station Setup ค่ะ inx.ht นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งเราจะวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดนะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 1.4 เท่าเดิมนะคะ จากนั้นนะคะกด Enter ค่ะ แล้วเข้าไปป้อนค่าพิกัดจุดตั้งกล้องที่ NEZ F4 ค่ะ กดเข้า Input ที่ F1 ค่ะ เพื่อป้อนค่าพิกัด N นะคะ ค่าพิกัด N นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อยู่ที่ 100.490 ค่ะ จากนั้นกด Enter ที่ F4 ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 100.560 นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด Z ไม่ต้องใส่นะคะ กด Enter ที่ F4 ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะให้เราไปใส่ค่าพิกัดจุด backsight ที่ F2 ค่ะ แล้วกดเข้า NEZ ที่ F4 ค่ะ กดเข้า F1 Input นะคะ เพื่อป้อนค่าพิกัด N ค่ะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 102.210 นะคะ จากนั้นกด Enter ที่ F4 ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 100.490 ค่ะ จากนั้นกด Enter ที่ F4 ค่ะ Enter อีกหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ จุด backsight ของเรานะคะ แล้วทำการกดเซตที่ F4 ค่ะ เมื่อเราใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องกับจุด backsight เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะกลับมายังหน้าหลักของโปรแกรม LAYOUT นะคะ ให้เรากดเข้า LAYOUT ที่ F3 ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเข้าไปป้อนค่าพิกัด NEZ ที่ F4 ค่ะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 103.210 นะคะ กด Input ที่ F1 ค่ะ เพื่อป้อนค่าพิกัดนะคะ กด Enter ที่ F4 ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 100.210 ค่ะ ค่าพิกัด Z ไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นนะคะ กด Enter ที่ F4 ค่ะ R.ht ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรายิงแบบ non prism นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 0 เมตรนะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ Enter อีกหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ HD ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะนะคะ จากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราจะทำการวางผังวางหมุดนะคะ ให้เรากดเข้าที่ Angle F1 ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า DHR นะคะ เราจะทำการหมุนตัวกล้องนะคะ เพื่อทำการให้ค่าองศาตรงนี้นะคะ เป็น 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดาค่ะทำการคลายล็อกตัวกล้องแล้วหมุนทำค่าองศาให้เป็น0ได้เลยค่ะ เมื่อได้ค่าองศาที่ใกล้เคียงแล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วใช้ปรับละเอียดช่วยค่ะ เมื่อได้ค่าองศาที่เป็น0แล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากด Disc ที่ F1 ค่ะ ค่าระยะนะคะก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้เราดูที่ค่า DHD นะคะ จะอยู่ที่ 4 เมตร 67 เซนกับอีก 8 มิลนะคะ หากเราต้องการที่จะทำค่าระยะให้ละเอียดกว่านี้นะคะ ให้เราทำการปรับเลนส์กระดกค่ะ โดยการคลายล็อกเลนส์กระดกนะคะ แล้วปรับเลนส์กระดกค่ะ เมื่อเราปรับเลนส์กระดกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการยิงอีกหนึ่งครั้งค่ะ โดยกด Mask ที่ F1 ค่ะ หากเราต้องการให้ค่าระยะตรงนี้นะคะ ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้เราทำการปรับเลนส์กระดกนะคะ แล้วกด Mask ที่ F1 เพื่อทำการยิงอีกครั้งค่ะ จะเห็นได้ว่าค่าระยะตรง DHD นะคะ จะละเอียดมากขึ้นนะคะ หากเราต้องการนะคะ ให้ค่าระยะตรงนี้นะคะ เป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะ ให้เราทำการขยับเป้าปริซึมไปมานะคะ จนกว่าค่า DHD ตรงนี้จะเป็นศูนย์นะคะ หากเราต้องการจะปักหมุดในจุดถัดไปนะคะ ให้กด Next ที่ F4 ได้เลยค่ะ แล้วกดเข้า NEZ F4 ค่ะ เพื่อป้อนค่าพิกัดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถป้อนค่าพิกัดและทำตามขั้นตอนตามเดิมได้เลยนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานเบื้องต้นโปรแกรม LAYOUT ของกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM 622R4 ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม LAYOUT ของกล้อง DADI รุ่น DTM 622R4 ไม่ยากใช่ไหมคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ หากไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ และสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ